สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาอัปเดตแล้วก็มา ขายกวักมรกตด่างยอดทองนะคะ วันนี้มีแบ่งปันทั้งหมด 4 กระถางค่ะ หลังจากที่กี้นะคะทำความสะอาดบ้านนะคะ แล้วก็ดูแลน้องนก ดูแลต้นไม้นะคะ ขยายพันธุ์เปลี่ยนกระถาง วันนี้จะมารีวิวแล้วก็อัปเดตกวักมรกตด่างยอดทองที่เพื่อนๆสนใจนะคะ ซึ่งกระถางนี้ค่ะเป็นกระถางต้นแม่ไซส์แม่นะคะ เราก็จะ ให้เพื่อนๆดูต้นแม่นะคะ ซึ่งวันนี้กี้มีต้นลูกแบ่งปันทั้งหมด 4 ต้นค่ะ กระถางนี้นะคะเป็นกระถางต้นแม่ เป็นแม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์กระถางนี้กี้ซื้อมาในราคา 1,200 บาทเลยนะคะทุกคน ซื้อมาทำแม่พันธุ์ก็เลยต้อง ลงทุนหน่อยค่ะ ส่วนกวักมรกตนะคะ ที่เป็นกวักมรกตด่างเหลืองนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นความแตกต่างนะคะ ถ้าเป็นใบเผือกค่ะ ก็จะเหลืองแบบนี้ค่ะทุกคน แต่ถ้าเป็นกวักมรกตยอดทองนะคะ เขาก็จะมีตรงเส้น กลางใบนะคะ กระดูกใบเนี่ยนะคะ เป็นลักษณะเป็นเส้นสีเขียว ซึ่งแตกต่างจาก กวักมรกตด่างเหลืองนะคะ นี่คือกวักมรกตด่างเหลือง ใบเผือกเนี่ยนะคะ อีกไม่นานก็ต้องหลุดแล้วก็แห้งนะคะ แต่ถ้าเป็น กวักมรกตด่างยอดทองเนี่ยนะคะใบสี ทองแบบนี้นะคะ นี่คือใบอ่อนค่ะทุกคน ถ้าเขาใบเริ่มแก่ใบเขาก็จะเปลี่ยนเป็นลักษณะใบแบบนี้นะคะ นี่คือใบที่เริ่มแก่ แล้วก็เป็นใบเก่านะคะ ส่วนยอดนี้เป็นยอดใหม่ค่ะ ใบจะไม่หลุดออกหรือว่าจะไม่แห้งนะคะ แตกต่างจากกวักมรกตด่างเหลืองที่มีลักษณะใบเผือกค่ะ และต้นที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ กิกกี้จะแบ่งปัน4กระถางนะคะ4กระถาง ก็จะมีกระถางนี้ค่ะ299 บาทรวมส่งนะคะ299 บาทรวมส่งมี2กระถางค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ ราคา199 บาท มีหัวใหญ่แล้วนะคะ แทงหน่อใหม่ขึ้นมายอดใหม่ขึ้นมาด้วยค่ะ กระถางนี้199 บาทนะคะ ส่วนกระถางนี้150 บาทค่ะ วันนี้มีแบ่งปันทั้งหมด4กระถางนะคะสำหรับกวักมรกตด่างยอดทองค่ะ ใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์ไลน์กิกกี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย